สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับสตาร์อีกแล้วนะคะ Sit back and relax นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเมาส์มอยกันอีกเช่นเคย เดี๋ยวขอเสียบไมค์แป๊บหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินกันนะคะ ก็จะ มาบอกว่า สีที่เราใช้ในการปิดผมขาวเวลาเราทำไฮไลท์เนี่ยมันอำพรางผมขาวได้เป็นอย่างดีนะคะ สีที่สตาร์ใช้ให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีสีตัวบลอนด์ตัวนี้นะคะ เป็นผงฟอก ส่วนมากเมื่อก่อนเราจะใช้บลอนด์มี แต่ตอนนี้เรามาใช้ตัวบลอนเดอร์นะคะบลอนเดอร์ Multi Blonde นะคะ ตัวนี้เป็นของเวล่า ถ้าบลอนด์มีเป็นของชวาร์คอป แล้วก็ไฮโดรเจนตัว 9%ตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ ผสมอันนี้ 1 ซอง น่าจะอยู่ที่ 30 กรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ 60 ml นะคะ 9% แล้วก็อีกสีหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือ ตัวนี้นะคะ 717 เราน่าจะเคยทำไปแล้ว แต่ว่าสีออกมาสวยมากๆนะคะ เป็นสีที่เป็น pattern เป็นไฮไลท์ แล้วก็ได้สีสว่าง ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่อยากได้สว่างขนาดนี้ ให้เปลี่ยนจากตัว 717 เนี่ยไปเป็น 517 อะไรแบบนี้ก็ได้สีมันจะ drop นะคะ มันก็จะไม่ได้สว่างเหมือนในรูปนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นรูปไปให้คุณผู้ชมได้ดู แล้วก็สีนี้เรียกว่าสี Medium Blonde Ash Brown นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่อยากให้มันสว่างขนาดนี้นะคะ ให้เลือกสีที่ชื่อว่า Light Brown Ash Brown นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 5/17 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสว่าง มันจริงๆ ถ้าเดี่ยวๆเลยมันไม่ได้สว่างมาก แต่พอเอาไปลงกับผงฟอก ซึ่งสลับกัน 1 ฟอยล์ผงฟอก แล้วก็อีกกระดาษ 1 ฟอยล์ด้านล่างเป็นตัวนี้ มันก็เลยทำให้สี bright ขึ้นสว่างขึ้น แต่ถ้าเราไม่อยากให้สว่างขนาดนี้มันเวอร์ไปมันบลอนด์ไปก็ให้แนะนำให้ลดตัวข้างหน้าให้เป็นเลขที่ต่ำนะคะ มันก็จะทำให้ ผมของเราเนี่ยหรือว่าผมของลูกค้าผมของนางแบบนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำผมของใคร ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเข้มกว่านี้ แต่ยังเป็น pattern ในแบบเดิมนะคะ ก็จะเอาเทคนิคแบบนี้นะคะ มาแชร์กับคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่เป็นช่างมือใหม่ แล้วก็บอกว่าตอนนี้หนูทำไฮไลท์หัวละแค่ 2,000 นะคะ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเทคนิคแล้วก็เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ คุณอาจจะ ทำไฮไลท์ได้หัวละ 4,000 5,000 แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ที่สตาร์อยากจะเอามาแชร์นะคะสำหรับใครที่ ข้อดีเอามาบอกว่าข้อดีของการดู Star Beauty คืออะไรนะคะ สำหรับคนที่ อยากประหยัดเงิน แล้วก็อยากได้ไอเดียในการทำสีผมก็คือสามารถที่จะทำเองได้ที่บ้าน ข้อดีของคนทั่วไปนะคะที่จะมาดูจะทำหรือไม่ทำก็ถือว่าได้ความรู้เกี่ยวกับการทำผมเล็กๆน้อยๆไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนข้อดีของน้องๆที่จบมาใหม่ ก็อาจจะได้ประสบการณ์ในการทำผมที่พี่สตาร์ทำผมที่ต่างประเทศแล้วก็เอามาแชร์นะคะ ก็จะ ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร คุณก็สามารถที่จะดูแล้วก็จดแล้วก็ย้อนดูใน playlist นะคะ กดดูแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรที่ตัวเองเข้าใจหรือว่างงๆก็ส่งข้อความเข้ามาถามได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของคนที่มีอายุเยอะๆ ผู้สวทั้งหลายนะคะ ก็จะสามารถที่จะย้อมหงอกได้ด้วยตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อดีของช่างทำผมนะคะ ก็จะรู้วิธีการใช้สีผมนะคะ ส่วนข้อดีของ <laughs> คนที่ชอบทำสีผม แต่ว่า ทำเองไม่ได้ก็สามารถที่จะดูแล้วก็ไปอธิบายให้ช่างที่ร้านทำให้ได้แบบนี้นะคะ ว่าสีที่สตาใช้คือสีอะไร แล้วก็เอาไปเหมือนกับว่าไปถามช่างที่อยู่ใกล้บ้านว่าทำแบบนี้ได้ไหม หรือว่าหาสีที่ใกล้เคียงสีนี้อะไรสตาเชื่อนะคะว่าทุกคนที่ดูคลิป Star Beauty จะมีประโยชน์จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ จากคลิปนี้หรือว่าจากหลาย ๆ คลิปในช่องนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตาม เดี๋ยวยังไงนะคะสตาร์ก็จะ มาทำคลิปให้ดูใหม่เรื่อยๆนะคะ เอาวิธีการเทคนิคต่างๆ หรือไม่ก็เอาสีผมต่างๆ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะเอาสี True Grey ที่ในคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าอยากดูกล่องชัดๆ อยากเห็น Product ชัดๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสตาร์จะเอามาเปิดให้ดูเลยว่า ตัวที่ใช้มีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ตัวครีม consistent ข้างในของเขามีความ เหนียวขนาดไหน มีตัวอะไรที่ต้องใช้กับคู่กันอะไรอย่างนี้เพื่อได้ผลที่ดีที่สุดนะคะ โอเค วันนี้นะคะสตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ